มาแล้วรู้ตัวกันยัง
มาแล้วมาแล้ว
ทำไมเก็บของกันอ่ะ
ฮะ พอดี แจกตังค์ครับ หมอตีเขาแจกตังค์ค่ะมาเลยเมื่อกี้
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับไม่นึกว่ารู้ว่ารถมา
มา อ๋อเราดูนั่งดูยี่ห้อรถพี่
อ๋อ มาจากฝั่งนู้นเหรอ
ใช่เมื่อกี้
พี่เขาบอก
ที่ เขาพยักหน้า
อ๋อแสดงว่าชัวร์แล้วชัวร์งั้นเดี๋ยวเราต้องย้ายของ
แม่ฮ่องสอน
ระวังรถนะครับอย่าไปขวางรถนะครับ
หวังว่าจะเป็นคนขับรถมา
รถเสีย2 ชั่วโมงเราเปลี่ยนรถกันแล้วดีใจดีใจจะได้นอนสักที <laughs>
เรียกรถใหม่
เราจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะครับทุกท่านดีใจด้วย ย้ายคันครับย้ายคัน การเดินทางครั้งนี้ <laughs> รถเราเสีย รอรถเปล่ามารับ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะฮะ ทุกคนกำลังช่วยกันลำเลียงของ อ๋อเอาของจากรถคันนี้ไปไว้คันนู้นเหรอฮะ อันนี้คือเราเอาของคันนี้มาไว้คันนู้นแล้วเอาของคันเรามาไว้ทางนี้สลับกัน
ไม่ใช่ค่ะทุกอย่างไปไว้บนนู้นหมดเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อรถคันนี้แล้วค่ะแต่คันนี้คันเดียว อันนี้รถคันใหม่
อ๋อเอ้ยสับสนอ๋อนี่รถคันใหม่นี่รถคันใหม่อ๋อผมสับสนเองโอเคโอเค เริ่มงงเองฮะโทษที
รถ
ฮะ
เดี๋ยวนะโทรศัพท์
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการ มาค่ายแล้วก็ รถเสีย <laughs> สนุกนานๆเนาะเป็นประสบการณ์ชีวิตเนี่ย
สนุกสนานค่ะ อากาศดี
<laughs>
ได้มีเวลาคุยกันเยอะขึ้น
เออใช่ครับแล้วก็มองมุมดีนะฮะ
ได้มีเวลาทำความรู้จักกัน
เออ
บางคนถามชื่อแม่เรียบร้อยแล้ว
ขนาดนั้นเลย <laughs> น่ากลัวจังเลย <laughs> ไม่อยากรู้จักเลย
แบบไปที่บ้านกันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับ ขณะนี้ง่วงนอนมากขอนอนก่อนแล้วกันนะครับ